สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอาการสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรเลขเด่น มาครบสามตัวบนนะครับ เลขห้าตัวเนี่ยมาครบสามตัวบนนะฮะสูตรนี้นะสมาชิกนะสูตรนี้งวดที่ผ่านมานะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมานะครับผมทำไว้ดู ผมทำไว้ดูแต่ผมยังไม่ลงแต่ผมใช้จริงนะงวดที่ผ่านมาผมก็เอาสูตรนี้ไปใช้จริงด้วย นะครับ ผมจับที่ตัวนี้ฮะ ที่ให้สมาชิกจับให้สมาชิกอะเจ็ด ใช่ไหมฮะเจ็ดศูนย์แปดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะในช่องแอทอนนักคำนวณเนี่ย ผมจับเจ็ดศูนย์แปดหรือแปดศูนย์เจ็ดนี่แหละเนี่ยผมนับว่าชอบแค่นี้ หาแต่มัน ออกที่เจ็ดแปดสอง นะครับ ผมก็ใช้จากสูตรนี้เหมือนกันแต่ผมยังไม่ได้อ่าผมทำไปดูเฉยๆแต่ยังไม่ได้ ได้ลงให้อ่าก็ถือว่านะครับผ่านสำหรับสูตรนี้ห้าตัวมาครบ สามตัวบนนะ ผมก็เลยนำมาลงให้สมาชิกนะครับ ให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขงวดนี้นะครับจะได้ตัวเลขตัวไหนห้าตัวนะครับก็ดูให้มันจบนะครับเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ นะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดู นะครับ ตัวสูตรนะครับ ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย เอามาฟังคำเตือนทางช่องนะคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผม ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะโอ้แมลงอะไรเยอะ ให้สมาชิกพิจารณานะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง ฮะ แสงนี่พอดีไหมสมาชิกนะปรับแสงให้มันเห็นชัดๆนะครับ ไม่รู้มันจะมันสว่างไปหรือเปล่า ถ้ามันแสบตายังไงก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ เพราะ มันมืดไปมันก็บางท่านบอกมองไม่เห็นนะ <laughs> มาเข้าเรื่องกันนะสมาชิกนะสูตรเลขเด่นมาครบสามตัวบนนะห้าตัวนี้นะสูตรเดินดีนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้แจ้งไว้นะฮะ นะครับ เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะแต่ผมใช้จริงงวดที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันนะงวดแรกสูตรได้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองอ่ะผลออกสองเจ็ดสอง ครับผลออกสองเจ็ดสอง สองมาที่หลักร้อยกับ หลักหน่วยเจ็ดมาที่หลักสิบ นะก็มาครบ มาครบ สามตัว ถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ งวดที่สองฮะ สูตรได้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองอาได้เลขตัวเดิมนะครับผลออกแปดเจ็ดสอง ก็ มาครบฮะเจ็ดมาที่หลักสิบแปดมาที่หลักร้อยนะครับ สองมาที่หลักหน่วยนะก็มาครบ ครับ ถูกครับ เลขห้าตัวมาครบสามตัวบนนะครับสมาชิกนะอ่ะ ต่องวดที่สองฮะ ไอ้งวดที่สาม งวดที่สามนะสูตรนะครับ ได้ห้าหกแปดเก้าศูนย์นะฮะ สูตรห้าตัวมาครบสามตัวบนพ้นออกหกศูนย์ห้า ก็ ห้ามาที่หลักหน่วยบนนะห้ามาที่หลักหน่วยบน หกมาที่ หลักร้อยบน นะหกมาที่หลักร้อยบน ศูนย์นะมาที่อ่ะ ศูนย์มาที่หลัก สิบบนอ่ะสมาชิกมัน ชอบมาแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม เออ อ่ะก็ดูกันแล้วกันนะฮะผม วงกลมไว้ให้มันชอบมาที่หลักอ่าแถวไหนอ่ะถูกงวดที่สามครับ เอามาต่อกันงวดที่ สี่ฮะงวดที่สี่สูตรได้ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้ามาครบบนผลออกห้าสามศูนย์ครับ ศูนย์ สาม ห้า อ่ะมาครบเลยครับ อ่ะถูกสมาชิกดูแถวสุดท้ายเลย อ่ะ แถวสุดท้าย เป็นเลขเด่นวิ่งเลยก็ได้นะ อันนี้ผมจะแจกสูตรสูตรนี้มันจะเดินยาวนะประมาณสิบงวดมั้ง สิบกว่างวดนะครับ ชอบมาแถวสุดท้ายเนี่ยนะครับ เอางวดต่อมาอ่ะสูตรเลขเด่นมาครบสามตัวบนนะฮะห้าตัวในศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าพออกสี่ห้าสาม ครับ งวดนี้ มาตัวนี้ฮะ เอ้วันนี้ทำไมมือ มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ทำอะไรนี้ มันเป็นบิดบิดเบี้ยวไปหมด นะแต่ไม่ได้สั่นนะมือแต่มันเขียนไม่เคยตรง <laughs> ถูกอะ ถูกไปงวดที่เอ ปากกาก็หมด <coughs> ปากกาหมดสี ไม่เป็นไรวันนี้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ซื้อมาตุนไว้หมดแล้วปากกาดินสอทุกสี <laughs> หมดเอาตัวใหม่ขึ้นมาทำ เขียนต่อเอางวดที่ผ่านมาสูตรหาได้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นี่ครับผมเป็นเน้นที่นี่สามตัวเนี้ย นอกเจ็ดแปดสองครับ เจ็ด แปด สองอ่ะ มาที่ตัวนี้งวดที่ผ่านมาผมเน้น เจ็ดศูนย์แปดเอ้ยตายเลยหงายท้องเก๋งเลย อ่ะถูกครับ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนนะครับ ไปฮะไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับวิธีทำนะครับอาจจะบวกกันเยอะหน่อยนะครับอาจจะบวกกันเยอะหน่อยสมาชิกก็พิจารณาเอานะครับ วิธีทำนะเลขเด่นห้าตัวมาครบบนนะครับมาครบสามตัวบนวิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหกครั้ง นะแล้วก็บวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง นะแล้วก็บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสามครั้งแล้วก็บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้ นะครับ เอาบวกกันดูฮะ เจ็ดบวกสอง เท่าเลขเก้า เก้าบวกเจ็ด ลงท้ายเลขหก นะ หกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์นะครับ <coughs> ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง สองบวกหนึ่งก็ได้สาม สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งก็ได้หกนะหกบวกสามลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดนะลงท้ายเลขหก หกบวกเจ็ด นะหกบวกเจ็ดลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ดลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวก สอง นะครับศูนย์บวกสองก็จะลงท้ายด้วยเลข สองฮะตำแหน่งแรก ใช่ไหมฮะเดี๋ยวดูก่อน อ่าใช่ฮะ <laughs> สองตำแหน่งแรกนะครับสองบวกเพิ่มไป หนึ่งแต้มก็ได้เลขสาม สามบวกเพิ่มไปสองแต้มก็ได้เลขห้า ห้าบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เลขหก หกบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขเจ็ดอ่ะงวดนี้นะครับได้สองสามห้าหกเจ็ดนะสมาชิกนะ <coughs> พิจารณาเอานะครับถ้าชอบนะ นะครับถ้าชอบพิจารณาเอาถ้าไม่ชอบนี่มองผ่านนะครับ มาครบอีกไหม นะครับหรือไม่ครบนะครับก็พิจารณาเอาตามสูตรนะสูตรได้แบบนี้นะครับ ไปเติมฮะ สองสามห้าหกเจ็ดนะครบสามตัวบน สองสาม ห้า หก เจ็ดอ่ะสองสามห้าหกเจ็ดครับ อ่ะรอลุ้นกันอ่างวดประจำวันที่หนึ่ง กับเก้าทับหกหกอ่ะจะมีมาสักตัวไหม ครับ ผมชอบเนี่ยผมชอบ เลขห้า นะครับเลขห้าเลขสอง อ่าเลขเจ็ดนะที่ผมชอบ แล้วเลขหกตัวหนึ่งนะครับผมชอบสี่สี่ตัวนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้นะฮะอย่าลืมอย่าพลาดพรุ่งนี้นะชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างในช่องแอดทอนนักคำนวณนะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ